ตัวต่อไป
โอเค ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ อ๋อ ทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนข้อความให้มันกลายเป็น task อย่างในกรณีในของ
อ่าฮะ
SYNERRY เองอะค่ะ เวลาที่แบบมีการ มีการคุยคุยกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องของการที่จะต้องไป action ต่อหลาย ๆ เรื่อง เราก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เลย อ่า เป็น add task อย่างนี้ได้เลย
Add task อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งคำว่า add task เนี่ยมันก็คือจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ แล้วเวลาที่เรามีการ add task เข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการกำหนดได้หมดเลยว่าใครที่ต้องทำ section ตรงเนี้ยตัวเราเองอ่ะเราก็สามารถสร้างลบแก้ไขได้นะคะกำหนดการที่ที่จะต้องเสร็จคือเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ detail ซึ่งมันจะดีตรงที่ว่าอันนี้ที่ยังไม่เคยเห็นจากที่อื่นก็คือตรงที่ว่าเราสามารถ add คนที่เกี่ยวข้องเข้าไปได้ ในกรณีที่อย่างเช่นสมมติว่าไมค์ต้องไป follow ไปไป follow คนอื่นอย่างเงี้ยหรือไปตามงานคนอื่นเงี้ยไมค์ไม่ใช่คน action เองแต่ไมค์ต้องเป็นคนไปตามเขาไมค์จะใส่ตัวเองเข้าไปใน subscriber เพราะฉะนั้นเวลาที่ไอ้เจ้าตัว
อืม
task ตัวเนี้ยมันมีความเคลื่อนไหวอ่ะมันก็จะมี alert เข้ามาหาไมค์ด้วยไมค์ก็จะรู้ความเคลื่อนไหวเข้าไปด้วย
อืม โอเค
ค่ะ
มันจะมีแนบไฟล์ใช่ไหมที่พี่เห็น
ใช่ค่ะ
แนบไฟล์
นี่
โอเค
มีแนบไฟล์แล้วก็มีการทำ subtask ได้ใช่ค่ะทำ
มี subtask ด้วย ไหนลองกด subtask ดิ
subtask ได้
มันขึ้นแบบไหน
เดี๋ยวก่อน
ชึบ
นี่
อ๋อ โอเค
ใช่ก็
อือฮึ
ใส่รายละเอียดได้นี่ใส่ไฟล์ได้ทำอะไรได้หมดเลยค่ะ
ครับ โอเค ทีนี้พอมันเป็น task มันไปสแกนยัง task ยังไงลองเปิดไว้ให้ดูหน่อยสิ
สมมุติว่าไม่สร้าง task อันนี้ไว้ก่อนนะ
Create โอเค
แล้วก็ตัว task ตัว task นี่
อ่า
ใช่ ซึ่งไอตัวหน้าที่ไมค์เปิดตรงเนี้ยมันคือคำไอตัวเมนู task เนี่ยคือทุกคนที่เขาใช้งาน LARK เขาจะมีเจ้าเมนูนี้อยู่แล้ว มันเป็น default ของระบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในหน้านี้มันจะเป็น
โอเค
task ที่เป็นของคนนั้นเท่านั้น
อืม
นะคะ ซึ่งอย่างที่ไมค์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าไอตัว section ที่ไอตัว section พวกนี้เราสามารถกำหนดเองได้
อ่า ลองกันหมดสักสองสามอันเพื่อจะให้ดูกันบังหน่อยนึง
อ่า
ทีหนึ่งทีสองก็ได้
to do อ่ะสมมติเป็น to do อ่ะนะคะ to do ไม้ก็จะมาปรับตรงนี้ให้มันเลื่อนไปที่ state ของ to do อย่างเงี้ย
อืม เราจะจับลากเลยก็ได้เนาะ
ใช่หรือจะจับลากเลยก็ได้เพื่อตรงนี้เพื่อที่จะ
อืม
manage manage ตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการทำ progress งานก็ได้อาจจะแบ่งเป็น category ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถปรับใช้ได้
อืม โอเคพี่
แล้วมันก็จะมีหมวดหมู่กันบันอีก
อืมอ่าลองสร้างเป็นการบังอีกสักตัวนึงก็เป็น waiting review กับ done ขึ้นมาสักสองอัน
อ่ะสมมติสมมติอันนี้ wait อ่ะ in progress
อ่า in progress โอเคแล้วก็ done ก็ได้
อ่ะแล้วก็ done อ่ะ
โอเคนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมติเราทำอันนี้แล้วเนอะสมมติเราเราวันนี้เราจะทำอันนี้เราก็ลากไปที่ in progress ได้เลย
อืมเพิ่ม task ได้จากตรงนี้
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น ใช่เราก็เพิ่ม task เนี่ยเพิ่ม task จากตรงนี้ได้หมดเลยกำหนดนู่นนี่นั่นจากตรงนี้ได้หมดเลยพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลากไปที่
อืม
done
อือฮึ
ค่ะเพราะฉะนั้นเว
ถ้าเรากด ติ๊กถูกล่ะถ้าเราติ๊กถูกก็คือทำเสร็จ
คะ ใช่แล้ว
โอเค
มันก็จะถูกฆ่าไปซึ่งไอ้ตัวที่ฆ่าเนี่ยจริงๆมันมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันเหมือนมันโดนฟิลเตอร์เฉยๆเห็นไหม
โอเคเราก็ใช้ในเรื่องของการวางแผนการอัปเดตงานแล้วก็ในตัว
อืม
task ตรงนี้คือเราสามารถที่จะ assign ไปให้คนอื่นใช่ไหมแล้วเราก็สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
subscribe เพื่อติดตามอย่างที่พี่ไมค์พูดเมื่อกี้ได้
ถูกต้องซึ่งในเนี้ยมันสามารถดู
อือฮึ
activity log ได้ว่าเอ๊ะมันมีความเคลื่อนไหวยังไงอย่างเนี้ย
อ๋อ
มันสามารถดูได้หมดเลยว่า log log ที่ log ที่เราเกี่ยวข้องหรืออะไรเงี้ยมีใครเข้ามาทำกับ log บางทีเราอาจจะแบบเขาเรียกอะไรเราอาจจะกังวลเรื่องของการเปลี่ยน due date เองจากทีมหรืออะไรเงี้ยเราก็จะสามารถมาดูได้ว่าเอ๊ะมันมีการ
อืม
change นู่นนี่นั่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือมีการเปลี่ยน assign assignee หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถดูได้จาก log นี้
อืมโอเคเฉียบมากเลยนะก็ใช้ในการทำงานร่วมกันจ่ายงานเรียกว่าไม่ต้องไปใช้พวกอะไรนะ
ค่ะ
Project Management อะไรอื่นๆอีกก็จบ
ใช่
all in one นะ
ใช่แล้วค่ะ